บักน้ำโมเล่นน้ำจนปากม่วง
น้องยังไม่หิวหรอก
มันยังไม่หิว
น้องยังไม่หิวหรอก
กินไหมเป็นแบบนี้อ่ะ
อ๋อไม่หิวเป็นไปไหนมากินน้ำกันเนี่ยคู่สั่งมาพร้อมกันเนี่ยไม่หิวก็กินหรือว่าจากบ้านกินก็ได้เออ
เป็นแบบนี้หิวน้ำ
หิวน้ำก็กินน้ำนี่ลูก
ก็เอาทาฟ้าว่ายน้ำเนาะ ทาฟ้าว่ายน้ำไม่ใช่ดู
ส้มตำกินได้ไหมอาม
ครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ รถป้ายทะเบียนกไก่ออ่าง 2141 2141 ขอนแก่น รบกวนคุณลูกค้าเลื่อนรถด้วยนะครับ รถป้ายทะเบียนกไก่ออ่าง 2141 2141 ขอนแก่น รบกวนคุณลูกค้าเลื่อนรถด้วยนะครับ
อ๋อง กิน อ๋องกินสามรอบเนาะ อ๋องกินบ่กินรอบที่สี่เดี๋ยวอ๋อง
ตรงพื้นตรงกลาง
อิ่มคักเด้ ท้องสิแตกบ่
เพราะความละลื่นนะเว้ยเก่งเขาเนาะไม่นั่น
แซ่บบ่ปลาเผ็ดบ่ จำน้ำออกก็ได้เด้ออันเผ็ดอ่ะ
ผมว่าหนูเล่นสไลเดอร์มากกว่า6 ครั้ง
สนุกไหมไอ้ย้ำอยู่ไหน ย้ำไม่เล่นน้ำต่อไม่เป็นไร
ยังไม่ยอม พี่ทุกคนในเนี้ยพาหนูเล่นหมด
เหรอ
ยกเว้นพี่นะ
พี่นโมยังเอาตัวเองไม่รอด
เกือบจม
<laughs> พี่นโมยังเอาตัวเองไม่รอดจะดูแลหนูได้ไงเนี่ย
พาหนูเล่นบ่อยสุดละ
ปลานิลลุยสวนดิเนี่ย
กี่บาทเนี่ยพ่อ
ไม่แพงนะ
บ่มีกลางไหมครับ
ตัวละเท่าไหร่นะ200เท่าไหร่นะ
300
ตัวละ300
บอกไหม
สั่งให้สองตัว
โอ้ถูกกว่าปลาเผาอีกนะเนี่ย ปลาเผาก็ตัวละ300
เออ
400แล้ว
อร่อยไหมน้ำซุปมันก็อร่อยนะ
เค็มนิดนึง
จัดเต็ม กินเยอะ
ระวังนะบางชิ้นก็มีก้าง
แล้วก็ไปเล่นอีก เดี๋ยวตอนประมาณบ่าย 3เราค่อยกลับ
5 โมงครับ
โอ้หาโมงวันนี้แม่ มื้อเตรียมไปโรงเรียน
เดี๋ยวบ่มีแรง
เดี๋ยวครูจะไปแวะไปเอาข้าวสารมาสีให้พวกเธออีกเนี่ย แวะไปเอาข้าวเหนียวมาสี
ถ้าถึงมีแต่ข้าวเจ้า